สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ Days นะคะ มื้อนี้คุณนายมีเวียกเด้อค่ะ จะไปกินดินเนอร์จ้ะกับนายฝรั่ง แต่งโตถ่าจ้ะ พะเบิ่งดู งามปานใดเนี่ย งามกระดอกกระเดียกกระดอพุ้นนะ ไปว่าบ่งามเบิ่งดู เบิ่ง เลิศนะ ขนตาเพิ่นก็ได้ว่ะ งอนกันนั่นกันนั่นนะ กวักกวักกวัก เงินมาเด้อ ได้หลายๆ ดอกเด้อนะ มื้อนี้พุ้นนะ ดอกไม้เด้อจ้า อย่าคิดเป็นอย่างอื่น ดอกไม้พุ้นนะ เพิ่นแต่งหน้าหล่อ ขนตาเพิ่นก็งอนพุ้นนะ หน้าเรียวเพียวไปเบิดเด้อจ้าพุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ สวยไปเบิดจ้า เลิศไปเบิดจ้า พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ ผมเพิ่นก็ได้ โอ้ย เลิศหลายมื้อนี้ งามจ้ะ งามไปเบิด อะ ติดขนตาเฮาก็ต้องติดตรงนี้จ้า มันค่อยถืก มาติดตรงนี้มันบ่แม่นเด้อจ้า เฮามีแล้วพุ้นนะ อันนี้เฮามีแล้ว เห็นบ่ เฮามีแล้วนะ ข้างล่างเฮาก็มีแล้วเด้ อันนี้เฮาก็มีแล้วเด้ เฮาก็ต้องติดตรงนี้จ้ะ สวยเลิศ วันวาเลนไทน์จ้ะ วันวาเลนไทน์สวยจ้ะ <laughs> นายฝรั่งก็สิเข้ามาตกใจตกตะลึงความงามเฮาเด้อจ้า โอ้ย เบิ่ง สวยไปเบิดจ้ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย เบิ่งหม่องใดก็สวยไปเบิดเด้อจ้า พุ้นน่ะ ถ้านายฝรั่งอยู่ ผมเพิ่นก็ได้ว่ะ เลิศ เลิศสะแมนแตนจ้ะ พุ้นน่ะ รับรองเลิศ พุ้นน่ะ รับรองงาม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมอแห้งจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ติดขนตาตรงนี้ก็หมอแห้งเด้อจ้ะ ควัก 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 ควักเงินควักทองจ้ะ วันวาเลนไทน์ โอ๊ย ควักความรักจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู หน้าเรียวเพียวบ่ พุ้นน่ะ ว้าย ผู้ใดติดตรงนี้ผิดเด้อจ้า เนี่ย ผู้ใดผิดตรงนี้ผิด ต้องติดตรงนี้เด้อจ้า หน้าเรียวเพียวเพียว โอ้ย งามวันวาเลนไทน์จ้า โอ้ย โอ้ย ภูมิใจหลายจ้า โอ้ย งามกระเดียกกระดอกระเดีย โอ้ย โอ้ย ไปแล้วเด้อจ้า โอ้ย ผู้ใดอยากไอ้แต่งกะบ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อค่ะ สวยรับรองสวยเรียวเพียวไปเบิดจ้า โอ้ย สวัสดีค่ะ